ครับ วิธีเข้าซิปนะครับผม วิธีเข้าซิปนะครับให้เราจับด้านบนนี้เสมอกันนะครับ แล้วก็วางตามเส้นเป้าหน้าที่เราขีดไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วด้านล่างนี้เราบีบไว้แน่นๆนะครับ แล้วก็ย้ำตรงเคมี แค่นี้ครับแล้วก็ เย็บไปตามเส้นเป้าหน้าเลยครับทีนี้ ตรงขาในตะเข็บขาในสองข้างเนี่ยต้องตรงกันนะครับซ้ายขวา เราก็จะไปตามเส้นเป้าหลังเลยครับ เส้นแพทเทิร์นเนี่ยกับเส้นเอวเนี่ยต้องตรงกันนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนเข้าขั้นตอนทำต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ระวังไอ้สองเส้นนี้มันจะไม่ตรงกันนะครับผม เย็บขอบใน ไม่ต้องเย็บสุดนะครับ เว้นไว้สักครึ่งนิ้วนะครับผมเนี่ย ตรงนี้สักครึ่งนิ้วก็พอนะครับ ได้แล้วเราก็คว่ำตรงนี้ลงนะครับนี่ คว่ำลงนะครับแล้วก็เย็บซิปติดกับสาบนะครับผม แล้วก็สอดซิปเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ย้ำตรงขอบนะครับ นะครับพอติดซิปเสร็จใช่ไหมให้เราพับตรงนี้เข้าไป แล้วก็ย้ำตรงใต้ขอบนะครับ นะครับย้ำใต้ขอบตรงนี้ แล้วก็เริ่มเย็บสาบจากขอบด้านบนตรงนี้ลงไปเลยครับ ขั้นตอนนี้ต้องเย็บตรงๆนะครับผม ก่อนจะถึงโค้งนะครับ ก่อนจะถึงโค้งให้เรารูดซิปขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ระวังหัวซิปตรงนี้ด้วย แล้วก็โค้งครับ ครับ เสร็จแล้ววิธีเข้าซิปครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ